สวัสดีครับทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผม Poli Z วันนี้เราอยู่ไปอยู่กับ map Waterpark ใน Roblox นะคะ วันนี้ สไลเดอร์สไลเดอร์เออวิธีการนี่วิ่ง น้ำมันเนอร์แล้วกัน ถึงตรงนี้เราจะ เดี๋ยวนะห้ามไปคนเดียวเด็ดขาด เดี๋ยวนะ ทำไมคนเดียวมันเอาเลยคลิกแล้วก็เลยก็ต้อง ยังไงเนี่ยสอง หนึ่งวุ๊บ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  วุ๊บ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  วุ๊บปึ้งเรียบร้อย มีตรงนี้ด้วย มี บินได้หรือเปล่าเอ้ยไม่ได้นี่นะ ไม่ได้ เจอโรโตเอ้ย มีตัว มี เราจะเป็นเรานั่งกันสองคนได้ไหม เรานั่งกันสองคน เดี๋ยวพบกันนะสองคนนี้สองคนนี้กำลังนั่งว้าวโอ้โหติดติดติด กลับขึ้นไปเลย ลองได้สีเขียวอะยังมีสีเหลืองที่ยังไม่ได้ลงนะครับ ยังมีสีเหลืองที่ยังไม่ได้ลงแต่ว่าสีเหลืองพิเศษเรา waterpark ไม่คือ สวนน้ำของ เราต้องตรงนี้ นี่เอ้ยเอ้ยใครก็นั่งด้วยใครก็ได้ใครก็ได้อยากนั่งเออ ฮ่า ฮ่า เอา ถึงแล้ว เราไปยังมีสไลเดอร์สีน้ำเงินที่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ทำไม สีน้ำเงิน สไลเดอร์สีน้ำเงิน กดสีน้ำ ตึ๊ก โอ้ ลูกลูกลูก ลูก บินบินบิน บิน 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 มี อืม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  ลงทะเลด้วย อ๋อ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  ต้องมีอะไรที่ยังไม่ได้ขึ้นดูสิยังมีอันนี้ที่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับเราบินขึ้นขึ้นเดี๋ยวนะบันไดเนี่ยไม่อยู่ เดี๋ยวนะต้องบันไดอยู่ตรงนี้ อืม เราบินข้าม เฮิบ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  ไปของขึ้นก็ดีนะขึ้นขึ้นขึ้น คือปีนขึ้นแล้วก็ก็ก็นั่งกัน กี่คนนี้ คน นั่งสองคน สองคนนั่งเลยคนนี้สองคนนี้นั่งเลยระวัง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  โดนชนเขา ชนตกน้ำซะ ตกน้ำมูตุ่มเรียบร้อย เรียบร้อย เราจะมีอะไรที่ยังไม่ขึ้นยังมีสีส้มที่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะปีน เดี๋ยวเจอกันนะแล้วเจอกันนะเพื่อน โอ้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  ปีนขึ้น ตรงนี้เราจะหมดแล้ว เฉพาะสีขาวที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ ที่สีขาวยังไม่ได้เล่นเราจะ ขึ้นอะไรวะทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะว้าว ว้าติดติดติดทำไมทำไมเอาใหม่เอาใหม่ติด ติด อืม ก็ตูม อันนี้ร้านเหมือนกันนะครับ มีอะไรที่ยังกันตรงนี้สีขาวนะครับเราไปสีขาวแล้วกันนั้น นี่ลงละ เราไปสีอะไรต่อนี่คือสีแดง เด็กอ้าว อืม ในป่านี่เจอตั้งกันไว้ จังเกิลกัน เราไปจังเกิล เอออันนี้นะ เออ ที่มันเลยเออเดี๋ยวนะสิ โอ้นั่น นั่นเลมอน นั่นเลมอน นั่นเลมอนเลมอนไม่ใช่เลมอน เดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่ทางนี้หรอ นี่ไม่ใช่ทางนี้นะแสดงว่า เออตรงไหนคือ สไลเดอร์สีส้ม สีส้ม อ๋ออันนี้ก็เหมือนกัน จริงๆเราอันนี้เราเล่นไปแล้วนะ เราปีนข้ามได้หรือเปล่า เคยปีนไม่ได้ ทำไมสีส้มขึ้นไม่ได้ ทำไมอันนี้ขึ้นไม่ได้อ่ะสีส้มอันนี้ ที่เราสีออกทางไหนทางนี้ทางนี้ ตรงข้ามคือสีเขียวกับสีส้ม เราจะไปสีไอสีส้มแล้วกัน สกินน้ำมัน เราจะไปตรงนั้น โอ้โอ้กระตุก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  โอ้โอ้ ลงไป ลงไปสีเขียวต่อ โอเคเอ้ยปีน เอา เอาติดติดติด ว้าว ถึงแล้ว หนึ่งมีอที สีม่วงก็น่ารักดีนะ ยังมีสีม่วง ยังไม่ได้ขึ้นสีม่วงคือยังไม่ได้ขึ้น ยังมีสีเขียวด้วย แล้วก็สีม่วง เราเลือกสีเขียวกันนะ เดี๋ยวเราจะเลือกสีเขียวว่า หนึ่งสอง สอง สาม โอ้สองคนนี้นั่งกำลังนั่งอยู่เอ้ย เฮ้ย เรายังมีอะไรที่ยังไม่ได้ขึ้นโอ้เอาบันไดขึ้นตรงนี้ เราหรือจะเป็นตัว เมน อินสปอนเราก็จะไป เมนสปอนเราไปทางนี้แล้วก็ตรงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คือว้า โอเคเร็วเข้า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 จะเข้ายังไงมัน เขียวแล้วอือ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ตุ่ม ยังมีที่ตรงนี้ ไม่เป็นไรเราจะเล่นพร้อมคนเลย นี่เลย นี่เราเราเลยนี่คนคนนี้สองคนนี้เอ้ยเราเลยคนเลย ปีนขึ้นไปสองคนนี้ปีนสามคนนี้ปีนขึ้น เออฉันจะนั่งฉันจะนั่งสิเราสองคนนี้นั่งแล้วเขาขึ้นไปข้างบน สองคนนี้โอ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 ้ โอ้โอ้โอ้ ลองดิโอ้โอ้โอ้ ตุ่มเรียบร้อย นี่ ถ้าไม่รู้ว่าลงได้ก่อนให้ขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้นได้เลย คิดว่าเราเล่นอะไรดี ฉันคิดว่าเราจะได้ไอดี กันเอาสีฟ้ากัน สีฟ้า ไม่ได้มีไม่ได้ เราต้องไปทางนั้นมันเฉพาะนะคะ สีสีฟ้าออกมันอยู่ตรงนี้เราก็จะ ให้ แล้วก็ สองคนนี้นั่งโอ้โหไม่มีที่นั่งคนหนึ่ง แต่ไม่มีที่นั่งมันไม่มีคนที่นั่งแล้วก็ไม่มีคนอยู่ตรงนี้มึบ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  เอ็กซ์ฟ้าเออจะไปโอ้ชอบเรียบร้อย เอ้ยสีชมพูสีชมพูไปไหนวะนี่ตามมันอยู่นี้เลย มันอยู่ จะ ก่อน เฮ้เฮ้ เฮ้ โอ้เฮ้ ว้าวเออว้าวเร็วเข้าเร็วเข้าไปสุดเออ เออคือต้องนั่งเศษเศษ เศษหนึ่งสองสามโอ้ยเราทำไมเนี่ยต้องทำสไลเดอร์วู้ วู้ผมลืมคนไม่ โอ้ยจะผมเออผมลืมไปมีคนอยู่โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บตุ่มเรียบร้อย โอเค เราต้องไปสนาม อย่างเช่น นี่แล้วโอ้นี่ เลมอน จะ มีอันนี้ เดี๋ยวนะออกก่อน ทางออกทางออกทางนี้ โอ้ยไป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  ปีนขึ้น คือวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกมานะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย